แล้ววันนี้ก็จะเป็นคลิปอีกอันนึงซึ่งอันนี้ค่ะที่เตยขอทำเป็นคลิปขึ้นมาเพราะว่าคือถ้าเกิดว่าหลายๆท่านเวลาสั่งเชือกเตยใช่ไหมคะก็จะถามกันว่าใบนี้ใช้เชือกร่มเท่าไหร่ใบนี้ต้องปรับฐานขนาดเท่าไหร่ซึ่งเตยก็เลยขอทำเป็นคลิปมาแนะนำให้เลยนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเวลาลูกค้าสั่งเชือกเตยก็จะได้ส่งคลิปอธิบายตามนี้ให้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครถักตามทรงแบบนี้ใช่ไหมคะอันนี้จะใช้เชือกร่ม แบบมีดิ้นซึ่งจะเป็นเบอร์ 21 นะคะก็จะออกเหลืองๆขาวๆแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครถักตามนี้เลยนะคะซึ่งสามารถดูวิธีการถักอะค่ะโดยละเอียดได้ใน EP 21 นะคะของเตยแอนเที่ยวถักไปเรื่อยเหมือนกันนะคะ ก็จะเริ่มต้นเป็นวิธีการแบบเดียวกันกับฐานกระเป๋าของถุงแกงหรือก็คือตามวิธีการถักในของ EP 21 ตามนี้นะคะและตรงส่วนของฐานด้านล่างตรงนี้ค่ะเตยจะทำมาทั้งหมดอยู่ที่9แถว นี่นะคะก็เดี๋ยวนับไปกันพร้อมกันได้เลย 1 2นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9ถ้าทำ9แถว ก็จะออกมาอยู่ที่ประมาณ7นิ้ว ตามนี้นะคะและพอหลังจากนั้นค่ะส่วนที่เราจะต้องขึ้นตรงหัวมุมแล้วนะคะ ตรงนี้ ซึ่งเราสามารถจะถักเป็นตาม EP 21 หรือเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะสังเกตดูเตยใส่2ช่องแค่ตรงนี้และพอต่อไปเตยก็จะถักเป็น เว้นช่องก็คือโซ่1แล้วก็ F1 แบบนี้ไปจนความสูงตามขนาดของที่เราต้องการเองได้เลยซึ่งความสูงตรงนี้ค่ะเตยจะถักทั้งหมดอยู่ที่21แถวนะคะ22แถวนะคะก็นับจากตรงนี้เลยเหมือนกันนะคะตรงนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22ก็ถ้าถักตามนี้นะคะ22จะได้ออกมาทั้งหมดอยู่ที่ ความสูงประมาณ9นิ้วนะคะแล้วก็ ในส่วนของที่เป็นสายกระเป๋าอะค่ะสังเกตดูตรงนี้เตยจะทำเป็น x1 โซ่1แค่แถวเดียวและพอแถวที่2ปุ๊บเตยก็จะถักเป็นส่วนของสายที่เป็นลายตะขาบเลยนะคะก็จะออกมาเป็นทรงแบบนี้ ส่วนของสายกระเป๋าเราสามารถวัดแล้วถักตามขนาดตามที่เราต้องการเองได้เลยนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่า ใครถักตามนี้ค่ะก็คือจะใช้เชือกร่มอยู่ที่ประมาณ400กรัมนะคะเป็นเชือกร่มแบบมีดิ้นแต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการปรับขนาดสามารถปรับได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าปรับขนาดกว้างกว่านี้อันนี้เตยก็ต้องขอให้ด้วยที่ว่าอาจจะไม่ทราบชัดเจนว่า คือปรับขนาดไหนตามที่แต่ละท่านต้องการนะคะแต่ก็สามารถใช้ใบนี้เป็นหลักเกณฑ์ในการที่ขยายฐานเพิ่มได้นะคะหรือถ้าเกิดว่าใครใช้เชือกร่มแบบไม่มีดิ้นก็สามารถดูในของ EP ที่ 21 ได้ เพราะ EP ที่ 21 อะค่ะ อันนั้นอะจะใช้เชือกร่มแบบไม่มีดิ้น แล้วก็ใบจะใหญ่กว่านี้ ซึ่งอันนั้นจะใช้เชือกร่ม 500 กรัมนะคะ อยู่ประมาณนั้นเลย ก็สามารถถักตามแบบนี้ได้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าตรงนี้ค่ะ ก็สามารถติดแม่เหล็กด้านในได้เหมือนเดิมนะคะ และเชือกร่มแบบมีดิ้นมันก็จะออกหนากว่านิดนึงนะคะ นี่ก็จะเป็นทรงแบบนี้ ถ้ายังไงแล้วสำหรับ ถ้าเกิดว่าสั่งเชือกร่มแบบนี้นะคะ มีทั้งแบบมีดิ้นและไม่มีดิ้นก็สามารถสั่งได้นะคะ ในเพจของคือดี Handmade ของเตยนี้เลยนะคะ และฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเตยแอนเที่ยวถักไปเรื่อยด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆที่เตยเอามาลงวิธีการถักให้นะคะ และถ้าเกิดว่า คือเชือกร่มแบบมีดิ้นอันนี้ค่ะ ก็จะขนาดอยู่ที่ 2.0 ถึง 2.2 นะคะ แต่ถ้าเป็นแบบ EP ที่ 21 อันนั้นจะเป็นเชือกร่มแบบไม่มีดิ้น ขนาดเชือกก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.8 ถึง 1.9 โดยประมาณนี้นะคะ ถ้าไงก็สามารถถักตามนี้กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ